บ สวัสดีครับ ร้านมณีแทรกเตอร์ยโสธรนะครับผม วันนี้จะมารีวิว ผานพรวน รถไถ เอ็ม ยู ห้าห้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เอ็ม ยู หกศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นผานพรวน รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ DH สองสี่เจ็ด เอช นะครับ เหมาะสำหรับ ไถ ดินร่วนนะครับ หรือว่าไถดินเหนียวได้เลยตัวนี้ครับ น้ำหนักดีครับผม ใหม่ๆเลยครับผม ครับ ทางร้านจัดมาให้แล้ว สวยงามครับ ดูสลักหูบนนะครับ บุชหูบนนะครับ อ่า สวยๆครับ ไม่มีบิดเบี้ยวครับ สลักหูล่างนะครับ ต่อไปดูคัดท้าย คัดท้ายเต็มๆเลยนะครับผม ก็ตัว สลักก้ามปูนะครับ สลักก้ามปูทำให้ใหม่แล้ว กับผิวพรรณเดิมทุกอย่างครับ ไม่มีเชื่อมไม่มีดามใหม่แท้ครับ ขอบคุณนะครับ ติดตามกดติดตามช่องมณีแทรกเตอร์ได้นะครับ